สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมเช่นเคยครับท่านเนตรธรรมครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับ XCMG XE หนึ่งสามห้า บี นะฮะ XCMG หนึ่งสามห้า บี มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ สี่สูบสี่จังหวะครับระบายความร้อนด้วยมน้ำครับเครื่องยนต์อีซูนะฮะ สี่ บี จี หนึ่ง ครับเก้าสิบแปดแรงม้าครับที่พัน สองพันรอบต่อนาทีครับ ใบแพ็กเจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัวนะฮะ carrier สองครับบุ้งกี ศูนย์จุดหก นะฮะ มาพร้อมปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะฮะ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่สิบสามตันนะฮะ เครื่องยนต์ direct ครับ ดูแลรักษาง่ายครับไม่ใช่ common rail นะ เร็วแรงครับ บุ้งกี ศูนย์จุดหก นะฮะ ลาย fighting หัวแยกมาจากโรงงานนะฮะ การจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกรดเดอร์หรือสิบล้อครับรถวิ่งทางเดียวครับต้องหลบกันดีๆครับ มาเร็วไม่ได้ครับเร็วนี่มีเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับ คนขับโชเฟอร์นี่ก็โอ้โหพูดปาดพูดปาดเลยฮะ เร็วแรงครับ ตอนนี้ก็เปิดตัวตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับสำหรับ XCMG ครับทรง Minor Change ครับ เป็นตัว สองร้อยครับ เครื่องยนต์ อีซู สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ ครับปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี นะฮะ เปิดตัวในไทยแล้วครับนำเข้ามาแล้วครับ แต่ตัวนี้ออกมาก่อนครับ XE หนึ่งสามห้า บี มาพร้อมกับตัวสองร้อยครับที่เป็นเครื่องยนต์ อีซู สี่ ซี ไอ หกสูบสี่จังหวะครับ หก บี จี หนึ่ง ครับ ตัวนั้นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ Direct นะฮะ สี่ บี จี ครับ เก้าสิบแปดแรงม้าครับ สองพัน รอบต่อนาทีครับ กระหึ่มนะ เกตที่ กระจกมองหลังครับ ตรงกระท่อยเสียพอดีครับดำปีนะฮะมองไม่เห็นแล้วครับ กับงานรับดินจากสิบล้อนะฮะ ตั้งคันครับ ดูครับ มีกระดกครับ เร็วมากครับ ปั๊ม K เค สาม วี ครับเหมือนตัวสองร้อยนะฮะ ออกมาคู่กันครับกับตัวสองร้อยที่เป็นเครื่องยนต์ Direct นะฮะ หก บี จี หนึ่ง ครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่สิบสามตันนะฮะลูกกี่ ศูนย์จุดหก ครับ roller เจ็ดตัว carrier สองนะฮะ ไฟแท็กเจ็ดสิบนะฮะ อัดดินเข้ามาครับ ตั้งคันครับตั้งคันเบิร์มนะฮะ โอ้ดินไม่ไหลครับ มันมีฝาท้ายด้วยครับ เร็วแรงครับ XCMG XE หนึ่งสามห้า บี ครับ เครื่องยนต์ สี่ บี จี หนึ่ง ครับ เก้าสิบแปด แรงม้าครับ Direct Injection นะฮะ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ กับช่องของผมครับ TANET UBPATAM ครับ หลากหลายครับวันนี้ครับ ถึงจะมาช้าแต่ดีดีกว่าไม่มานะ มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับ มาถึงนี่ก็สิบโมงกว่าแล้วนะฮะ งานขุดลอกบึงครับ ที่ไหนสักแห่งในประเทศไทยครับไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนนะ ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันนะฮะ